ในเรื่องของอักขระครับ อักขระที่มาในประเทศไทยครั้งแรกในยุคทวาราวดีนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะก๊อปปี้มาจากอักขระของอินเดียโบราณที่อยู่ทางตอนใต้ รู้สึกนักโบราณคดีเขาเรียกว่า อักขระปาละวะ ส่วน อักขระในยุคขอมเรืองอำนาจเนี่ย ก็ ดัดแปลงออกมาครับ คล้ายๆสันสกฤตแต่นักโบราณคดีนั้นเนี่ย จะบอกว่านี่คืออักขระขอมโบราณ พอมาถึงล้านช้างครับ นักโบราณคดีเรียกชื่ออักขระเหล่านั้นว่าอักษรไทยน้อยแต่ถ้าดูเผินๆเนี่ยอักษรไทยน้อยเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายๆกับอักขระของขอม แต่ว่า ถ้าดูลึกๆแล้วเนี่ยไม่เหมือนกันครับ